สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับที่ช่อง Mike Mike BKK Big Bike ครับผมตอนนี้ผมอยู่ในงาน Morto Show ครับ ปี 2022 ผมโคตรตื่นเต้นเลย รอมานาน มาดูกัน Yamaha MT09 โฉมใหม่ โอ้โหเขาเปลี่ยนโฉมแล้วนะ ตัวนี้เป็นตัว SP ด้วย โห ผมโคตรชอบเลยอะทุกคน ดูสิ มีอะไรที่เปลี่ยนแปลง จากตัวเดิม เดี๋ยวมาเริ่มดูข้างหน้าเลย ดูหน้าดิทุกคนไฟหน้า อย่างเฟี้ยว ไฟหน้านี่เหมือนกับ MT07 นะ แล้วก็ส่วนโช้คนี่กระบอกทอง คายาบ้า เห็นว่าเป็นตัวคายาบ้า SP นะ ตัว Special สิ่งที่แตกต่างก็คือนี่ครับ นี่เลย จะเป็น แกนโช้คด้านในนี้เป็นสีดำนะโดยปกติก็จะเป็นสีเงาเงาขาวๆครับ แต่ตัวนี้เป็นกระบอกโช้ค สีทองแล้วก็แกนโช้คสีดำหนึ่งเดียวผมไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วก็ส่วนปั๊มหน้าก็ปั๊มดาว ปกติของ ค่าย Yamaha เขาอยู่แล้วเขาให้ปั๊มดาวปั๊มล่างมาเป็นปั๊มดาวอยู่แล้วครับ ซึ่งหนึบ และดีแน่นอน คือบอกเลยว่าผมเล็งมานานมาก และรอมานาน Yamaha MT09 โฉมนี้ ผมรอเขาเปลี่ยนโฉมอยู่ ตอนนี้กำลังคุยกับ คนที่บ้านอยู่ครับว่า จะจองเลยไหม แต่ว่าเดี๋ยวพาดูก่อนแล้วกัน เขาก็บอกให้รอก่อน มาดูด้านหน้าครับ ไม่มีกุญแจให้นะ ไม่ได้เปิดให้ดู แต่ด้านหน้านี้รู้สึกว่าจะเป็นจอสี LED เป็นแบบดิจิตอลแบบ ออกแบบมาแบบเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะ อย่างรอ แล้วก็ มีเป็นtraction control ต่างๆโหมดต่างๆโดยโฉมเก่าเขาก็จะมีอยู่แล้ว แล้วก็ถังน้ำมันนี่ผมว่า เขาเปลี่ยนโฉมใหม่นะถังน้ำมัน มันไม่ได้เหมือนเดิมแล้วอะ มันรู้สึกว่าแบบ จะช่วยให้รับกับขาผู้ขับขี่ได้ดีมากยิ่งขึ้นอะ ดูดิ เห็นไหมมันมีความแบบ ส่วนเว้าส่วนโค้งตรงนี้นะ รอ แล้วก็สีนี้มันเป็นสี เทานะล้อก็เป็นล้อสีน้ำเงินแบบนี้ครับทุกคน จากศูนย์นะจากโรงงานล้อเป็นสีน้ำเงินด้านๆนะ มันก็ไม่ได้ออกเงาซะทีเดียวตรงนี้ก็จะออกเงาเงา ตรงนี้เป็นเงาเงาส่วนตรงแกนนี้ก็จะเป็น ด้านๆนะทุกคน แล้วก็สิ่งที่พิเศษเลยก็จะเป็นนี่แหละครับ โช้ค Öhlins แล้วก็ปรับตรงนี้ได้เลย manual ปรับตรงนี้ได้เลยหมุนได้เลยแต่ผมไม่ได้ไปหมุนของเขานะ โอ้โหเดี๋ยวนี้คือแบบ Bigbike หลายๆค่ายนี่เขาแถมโช้ค Öhlins มาแล้วนะ เราไม่ต้องไปเปลี่ยนแล้วครับ แล้วก็นี่เลย จะเป็นquick shifter ที่ให้มากับรถเป็น ปีนี้นี่เห็นว่าได้มาทั้ง Quick Shift Up และ Down ครับ ทุกคน คุ้มหล่อหล่อ ก็มาดูไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวข้างหน้านี่มาอยู่ตรงนี้นะ อยู่ข้างๆกับหม้อน้ำผมก็ไม่ค่อยมีข้อมูล โฉมเก่าเท่าไหร่แต่ว่าโฉมนี้นี่ผมว่ามันสวยมาก นี่ครับไฟเลี้ยว สองข้างอยู่ข้างๆหม้อน้ำ อยู่ใต้กับหลอดไฟหน้า โอ้โหดูข้างหน้าดิผมชอบข้างหน้ามากเลย ส่วนไฟหน้านี่ก็ เป็นไฟหน้าเดียวกันกับพวก MT07 นะนี่ อ๋ออันนี้09เหมือนกันแต่ว่าจะเป็นอีกสีหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นตัวรองลงมา standard ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ตัว SP Special ปั๊มก็ปั๊มนิชชิน ปั๊มบนเป็นนิชชิน กระปุกใหญ่สวยงาม โอ้โห อ๋อแล้วก็นี่ โดยปกติแล้วโฉมเก่าเนี่ย ตัวยึดทะเบียนเนี่ยครับมัน จะเป็น แบบบังโคลนที่ต่อมาจากตรงนี้อีกทีนะ มันจะอยู่แถวๆเนี้ยนึกออกไหมทุกคน แต่ว่ามาโฉมนี้นี่ก็เป็นที่ ยึดทะเบียนเป็นท้ายยาวๆออกมาแบบนี้ละ มันไม่ได้เป็นแบบคู่กับกันดีดเหมือนโฉมเก่าอะนะ เอาออกก็หล่อเลยแหละ กันดีดเนี่ยโอ้โห โคตรหล่อครับทุกคน ส่วนยางก็เป็นยาง Bridgestone Battlax ที่ ติดมากับรถ ไซส์ของยางก็ จะเป็น 180/55 ครับ ใหญ่เลย ล้อใหญ่เลย นี่ ยางอันนี้เหนียวแน่นอน Bridgestone Battlax อย่างหล่อว่ะ3สูบ crossplane crankshaft นะ Master of Torque ครับทุกคน swing arm เป็นสีเงาเงาแบบนี้นะ ก็เหมือนแบบ เหมือนขัดอะเหมือนถังพวก R1M อะ เหมือนถังน้ำมัน R1M อะขัดแล้วก็เคลือบแลกเกอร์ไปเลย ก็จะเป็นสีนี้เลย ส่วน ล้อหลังเนี่ยเห็นว่าเป็น ล้อ forged grade นะเป็นล้อ forged ก็คือเบาและแข็งแรงครับทุกคน ก็สำหรับราคาเจ้า Yamaha MT09SP ตัวนี้จะ ราคาอยู่ที่ 403,000 ขออภัยครับ 479,000 บาทนะ 439,000 นี่มันจะเป็นตัว standard ตัวรองจากตัวนี้ ซึ่งก็จะไม่ได้เป็นโช้ค หน้าคายาบ้าตัวพรีเมียมนะ ก็จะได้เป็นตัว standard แทนแกนโช้คก็จะเป็นสีเงินเงิน ส่วนถ้าเป็นตัว SP นี่ก็จะเป็นโช้คคายาบ้าพรีเมียมแล้วก็เป็นโช้คหลัง Öhlins มาให้ครับทุกคน ราคาก็จะต่างกัน ประมาณ 40,000 บาทแหละ โดยส่วนตัวแล้วผม ชอบ แผงหน้านี้มากเลย ดูดิหน้าปัดเรือนไมล์มันสวยมาก แต่ว่าไม่มีกุญแจเปิดให้ดูนะ ตรงนี้ก็เป็นปุ่มจอยสติ๊ก ตัวปรับ traction และโหมดต่างๆอยู่ตรงนี้ ใช้หัวแม่มือปรับตรงนี้ครับนี่ ดูข้างหลังอีกที มุมมองนี้นี่สวยมากยังรอบอกเลย นี่นะทุกคนเดี๋ยวผมจะนั่งเข้ามาดู ส่วนสูงผม170เซนติเมตร ขยิง ก็ไม่เต็มเท้าอะ เท้าก็ ขย่งนิดหน่อย โอ้โห ยังใหญ่อะดูดิ เวลานั่งก็ ถังน้ำมันก็จะรับกับขาเราถ้าใครสูงหน่อยก็จะประมาณนี้แต่ผมเตี้ยไง ประมาณนี้หล่อเลย โหเปิดรอยแน่คันนี้ อย่างเฟี้ยว ทุกคน สวยงาม สุดยอด ก็ประมาณนี้แหละครับพาดูคร่าวๆใครอยากดูตัวจริงก็ไปดูที่ Yamaha Rider ครับใกล้บ้านคุณทุกสาขาแล้วก็ ถ้ายังทันงาน Morto Show ก็มาดูที่งานได้ครับ สวยงาม เดี๋ยวผมพาทุกคนดูอินเสิร์ตครับทุกคน คลิปนี้ประมาณนี้แหละครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ